กำลังเฮ็ดเนาะโรงแรมคนจินเลียวหลละนี่นี่นี่อ,อัปเดตแรงมะนี้แรงวันที่สามสิบเดือนสามสองพันสิบห้างามแรงงามเลยเศรษฐกิจคนจีน นี่เขาย่างไปคุณแหละเขียดแค้มปองดนะ้ยทุกคนเนาะย่างไปห้าหมูอีกคนแล้วเอารถจักรเราไปเยอะๆข้มทางข้ามทองข้ามแปลงรถเลมไอ้ยังแอบไหลกำลังมิดกำลังร่ายู่ในพอบเขเยมนี้หละยอ้ขีดน s t r a t คนจีนในจัจ ไปทางนี้แม่นุชอาน <c oughs> เอาของอาหารทีน่นี่ห้องหมอ้ขอข้าเจ้าก็มาเปิดอยู่นี่เลยเป็นห้องหม้อของคนจีนเลยเนาะห้องหม้อใหญ่เลยมีเคีื่องซานมาเองเลยข้าเจ้ากระนี้ห้องหม้อจีนอยู่ในเขตสังเกียงห้องหมอนุ่ยจือ้อ นี uh, ่จ uh ื้อน้มแรงทุกคนแยกไปครับคอดเี็บแคมปของเลยไปนั่งหันเบียร์มันนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะนั่งหันเบียร์อยู่คิดแคมป์เกาะเกาวันนี้ก็มีสนุกไปด้วยเขาเคยมาถ่ายหลายเทือแล้วนี่ยากผ่านมา ห้องแห้งกำลังเฮ็ดตัวนี้บ่อนเฮ็ดเล้วก็มีบ่อนกำลังเฮ็ดก็มีหลายเนาะขึ้นเรื่อยๆคนจีนไปนอยุ่ใส่แล้วจเ,ลนนเจริญบระท่านขจาเอาเศรษฐกิจเอานั้นไปเนาะคนจีน แต่เขาบอกได้ว่าคือเขามาอยู่ลาวเขาว่าเสียคนลาวเขาพักบัวด้วยทุกคนเข่าคนเข่ามาเองมันอยังประมาณนี้เนาะสูงมึเนี่ยยังไม่หมดเกลี่ยสังเจียงเลยยามแรงเนาะ đang cầm hết được thương thương chuyện có ô oh. cầm làm hết nó leo lại từ bên đây vài đấy cả cho hết quá bóp bóp คบเดียวเดี้ยวคือแบบไวบาเทนเต้มสองเทนยนคนเดียวสองสามเฮนที่ใกล้เดียวทำดีเนาะเจ้าก็ค่อยๆก็เฮ็ดแพงเดียวเอาูกค้ามาสิยอดการตลาดของเจ้าเก่งเลยคนจีนกดมาตระต้นั้น แล้วก็ทางนี่แคบนะทางห้อมเข้ามานี่แคบอ้าสุดสูงว่าเนี่ยก็คงแคมคือกันี่ก็ทางหาจิน้นคนจิน อย่างนี้เนาะในแรงวัวนี้เน,ะนาะอะไรบมางละมาเกอ,อกก้วเลย การใหม่เข้ามาดิจิแมนมีอย่างรอติดตามเปลี่ยนใหม่ตลอดทุกคนเลยขี่กันกน,นายขเขาจะไปุ้งคืดดนดีโดนโดนไปนั่งเปลี่ยนกิจการแบบคนอื่นมาเห็นแลกนะแง่กาเขาก็มี้ปวกหัวมาก เขาเขียนสังเกีตอะไรไปไปหาหมูอีกคนแล้วเนี่ยไปเขียนแคมของอะไรทุกคนไปนั่งบนท่านเบี้ยโอ้ตัวอะไรตัวไนนี้ข้าจเจ้าพิเ็ดเมี่ยงกินนะบางเพื่อผู้เขากันเคยกินเนาะตามเิ็ดเมี่ยงที่เนื้อเนาะ งเีย้ำหัวแรงแบบนี้สุดน้อยฮามันยากสไล่ยมาจะแบบมันมืดแล้วเบอนทันหงแฮมกำลังเฮ็ดโอ้นี่ฮาครับเปิด

ไม่ใครอยากให้เกิดแต่มันเกิดแลว้วอ่ะใครพิบัติทางธรรมศาสติ์เงินถึงพวกมันจะเกิดหมดได

เดี๋ยวเพิ่อานเี VR, ยรรินิมันจะมเดียร์กินำเป็นล็อกเป็นล็อกสปดสี่เจ็ดสี่หเนาะบางบนกำลังะุงอยู่บางบกกนจะมีาค้าไหคะเข้ามาจัดจ่ายเครื่องถ่ายฝองไปละแต่ทเทเขาขี่รถผ่านผ่านเนาะลิปนี้ย่งางรอบแบบนี้ได้บรรยากาศดีก ไม่เด่นนาสกูดเนีย ลูกโออไอของจริงเป็นรวนส่วนหลายห้างแถวนี้จะเป็นของคนจีนแล้วก็จ้างพนักงานคนลาวรอบน,นี้สี่แปบดบ เสื้อผ้าขายส่งขายน้อย 不骚，太、欸、酷。嗯 <laughs> 好好、oh, oh. แต่วันล่องกันถ่ายไวที่ขึ้นส่วนทางได้ไปนั่งหานะเคยไล่สุดนเลยบักเ<ะ>ทนะฮนะนาอนนี้บัตรเทในเทีทย,เย่ร์โกเบกันนะคนสองเที่ยเวเ,ยเขานาะเพื่อบ้านอยู่ในเมองเนียสมเดีเนะยเน่เปียอยู่ห้าในเซียกับสองห้าพันเอาเครื่องเงินเครื่งเงินเครื

พอขึ้นมาเขึ้นสามตเยติดเนโอ้ขาวจเิดเป็นกิกรี เดียร์ <c oughs> ลวาวส<า>องมีไม่อยู่วะไอมีเหรอ <c oughs> <c oughs> เอาพัวเหรออ๋สองตัวสอนมนะั้งผัวเราออกเลยเปิ่งรายการเนาะมาไหมที่ผัวมามาไหมอ่ะจากมือแล้วสามคลิปอ๋อโอ้โหเก่าหมือไปสไปหมือแล้วเนาะโยกหางเลยฮะ เอาเปลอมาแล้วเอ่บ้อาว้างวเลนี้เท่าไหร่นี่ป <ache> mm. ah ีกันเท่าไหร่ไม่ไม่มีราคาคือพวกเยอะครับพเอาอ ปีดหนานี่อิจิตกันมาโดนแล้วเนาะจบเดียวได้กินสามยี่ห้อเลยเดี๋ยวเราออกไป ไป,ปรอบเอะเยีะยท่าไรระยะน,นึย <laughs> that's